สถานการณ์ที่กาซาการสู้รบที่เกิดขึ้นก็ทำให้ระบบสาธารณูปโภคถูกตัดขาด รวมถึงระบบอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ มีการขอความช่วยเหลือไปยังอีลอน มัสก์ขอให้ส่งดาวเทียม Starlink เพื่อที่จะเผยแพร่สัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าไป แต่ทางอิสราเอลออกมาคัดค้านค่ะ เพราะเกรงว่าจะยิ่งเป็นการสนับสนุนกลุ่มฮามาส ติดตามรายงานจากคุณธรณินทร์ เทพวงศ์ค่ะ
SpaceX จะสนับสนุนระบบเครือข่ายติดต่อสื่อสาร ผ่านองค์กรช่วยเหลือระดับนานาชาติที่ได้รับการยอมรับ ข้อความที่อีลอน มัสก์ตอบทางแพลตฟอร์ม X หลังมีผู้ใช้ส่งข้อความถึงเขา ระบุว่าการโจมตีในฉนวนกาซาทำให้อินเทอร์เน็ตและระบบโทรคมนาคมถูกตัดขาด พวกเขาต้องการอินเทอร์เน็ตดาวเทียม Starlink ทันที การโจมตีทางอากาศและการรุกคืบภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลส่งผลให้เกิดความเสียหายในพื้นที่กาซา โครงสร้างพื้นฐานต้องหยุดชะงักจากการถูกทำลาย องค์กรด้านมนุษยธรรมระหว่างประเทศระบุว่าปฏิบัติการทางทหารที่ขยายวงกว้าง ส่งผลให้การช่วยเหลือผู้คนเป็นไปอย่างยากลำบาก รวมถึงการติดต่อสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ภาคพื้น ที่ไม่สามารถประสานงานกับหน่วยงานทางการแพทย์ได้ นำมาสู่การขอความช่วยเหลือไปยังมหาเศรษฐีเจ้าของบริษัทเทคโนโลยี เพื่อให้ส่งอุปกรณ์อินเทอร์เน็ตดาวเทียมมาติดตั้งในพื้นที่ Starlink คือระบบอินเทอร์เน็ตที่ส่งสัญญาณผ่านเครือข่ายดาวเทียมหลายพันดวง ที่โคจรอยู่บนวงโคจรระดับต่ำของ โลก
Every satellite will connect with several others via laser beams, creating.
ส่งกลับมายัง อุปกรณ์รับ บนภาคพื้น ซึ่งเหมาะสำหรับพื้นที่ห่างไกลหรือไม่มีการเข้าถึงโครงข่ายภาคพื้นดิน แต่อุปสรรคสำคัญของการสนับสนุน Starlink ในฉนวนกาซาคือการจัดส่งอุปกรณ์รับสัญญาณเข้าพื้นที่ หากไม่มีอุปกรณ์นี้ก็ไม่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ มาร์ค โอเวน โจนส์ ผู้เชี่ยวชาญด้านตะวันออกกลางศึกษา มหาวิทยาลัยฮามัดบินคาลิฟาในโดฮา ประเมินว่าเป็นเรื่องยากที่จะส่งอุปกรณ์เหล่านี้เข้าไป เนื่องจากชายแดนถูกปิดล้อม และต้องผ่านการอนุญาตโดยอิสราเอล ซึ่งสถานการณ์ขณะนี้ยังไม่ชัดเจนว่าจะสามารถเข้าไปได้หรือไม่ และหากเข้าไปได้แล้วจะทำงานอย่างไร เพราะต้องใช้พลังงานไฟฟ้ามาขับเคลื่อน ท่ามกลางระบบทุกอย่างถูกตัดขาดด้านชโลโมคาฮี รัฐมนตรีกระทรวงการสื่อสารของอิสราเอล แสดงท่าทีหลังอีลอน มัสก์ออกมาประกาศพร้อมสนับสนุน Starlink ให้กาซาว่าจะพยายามต่อสู้ทุกวิถีทาง หากมีการส่งระบบอินเทอร์เน็ตดาวเทียมนี้ โดยอ้างว่ากลุ่มฮามาสจะอาศัยระบบนี้ก่อการร้ายอย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งมัสก์ก็รู้ มัสก์ตอบกลับรัฐมนตรีของอิสราเอลว่าการช่วยเหลือจะต้องมีมาตรการพิเศษเพื่อยืนยันว่าใช้เพื่อเหตุผลด้านมนุษยธรรมเท่านั้นต้องมีหน่วยงานเป็นตัวกลาง ตรวจสอบความปลอดภัยโดยรัฐบาลทั้งสหรัฐอเมริกาและอิสราเอล ก่อนที่จะเปิดใช้อุปกรณ์รับสัญญาณแม้แต่เครื่องเดียว ไม่ใช่ครั้งแรกที่บทบาทของอีลอน มัสก์ปรากฏบนความขัดแย้งในสงคราม ช่วงเริ่มต้นของสงครามรัสเซียยูเครน Starlink มีบทบาทสำคัญในการรักษาการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในบางจุดที่ถูกโจมตี แต่ก็ปฏิเสธคำขอจากยูเครนที่ต้องการให้เปิดระบบอินเทอร์เน็ตดาวเทียมเพื่อเชื่อมต่อโดรนโจมตีกองเรือรัสเซีย โดยอ้างว่าไม่ต้องการมีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งที่บานปลาย ขณะที่ปัญหาการติดต่อสื่อสารกำลังเกิดอุปสรรค อีกด้านมีการใช้ eSIM ที่ฝังอยู่ในโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์สื่อสารแล้ว โดยไม่ต้องเปลี่ยนซิมการ์ดและเปิดใช้งานเครือข่ายโทรศัพท์ได้ทันที กลายเป็นอีกช่องทางที่จะส่งความช่วยเหลือให้กับแพทย์ ผู้สื่อข่าวและประชาชนในกาซา
I got involved with the
ท่าทีของผู้บริหารบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ ตอกย้ำถึงบทบาทสำคัญที่สามารถสร้างความเคลื่อนไหวในประเด็นระหว่างประเทศ พร้อมกันนั้นคำกล่าวของเขาแม้จะเกิดบนโซเชียลมีเดีย แต่สามารถดึงดูดความสนใจและสร้างการโต้ตอบจากผู้นำทางการเมืองด้วยเช่นกัน ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน